สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้โทรสิโทรหาช่าง เมียช่างฝันแม่น เจ๊แดงเข้าไปในกรุงเทพเอ้ยเข้าไปในเมือง ไปพ้อเพิ่นไปรับเงินล้านแล้วเป็นหลายหลายหมื่นเป็นกระปึกกระปึกเนาะถูกสองล้านสามล้านหาเก็บหากวดเอาเงินว้าย เนาะเพิ่นว่ามีแต่ฝันเอาทั้งนั้นเลยค่ะเนาะมื้อนี้สิโทรไปตามความฝันของเพิ่นเพิ่นบอกกับเจ๊แดงแล้วค่อยฟังเอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า ฝันเห็นงู ฝันเห็นงูเห่าใหญ่แล้วแม่จับงูใหญ่ มาแต่เทิงเรือนขว้างใส่ เพิ่น เพิ่นซูนว่าซั่นว่าแม่จับงูถิ่มใส่เพิ่นน่ะ ไปฟังนำกันเพิ่นสิซื้อตัวใดค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะเจ๊แดงค่ะ
โอ้ค่ะ
เป็นจั่งใดถูกมาบ่งวดที่ผ่านๆมา
งวดนั้นได้หมื่นหาฮอดแต่บ่ได้ฮอดเทือนเจ
แม่นอยู่
ค่ะเป็นนักเลขกันนั่นแหละล่ะ
คันหลักหมื่นบ่ได้ทุนดอก
ค่ะค่ะงวดว่าหันก็ถือหมื่นหนึ่งก็บ่ได้เทือนอีกสองหนึ่งน่ะ
อืมแม่นอยู่
อืม เออเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าอันเพิ่นก็ฝันอยู่งวดวังหก
แต่ว่า
หกอันสามหกกันเนาะเพิ่นเพิ่นฝันเห็นเลขหกตัวเดียว
อืม บ่
ถ้าสิเอาหยังใส่อัน ชุดสามเก่าอะนะเจ
เออ
มันมาออกอันนั้น เราฝันเห็นตัวเลขหกเพิ่นฝัน ดูเพิ่นเป็นนักน้ำเลขอันดังเขาเจ้าเนาะ
อืม แม่น
แต่ก็ฝันเลขนั่น หกตัวเดียวว่าซั่น
บ่
ฝันว่าอีหกบ้านนั้น บ้านหมู่เพิ่นพุ่นละตาย
อืมอืม
เพิ่นตายแล้วล่ะผู้ซื้อหกนั่นเพิ่นมาบอก
อืม บ่
แต่ก็หกมันเราซื้อหกอะนะ จักสิหกหยังเนาะหกแน่นอนมักหกจักสิเอาหกอีหยัง ไปเอามาก็
อืม
มันผู้ใดมักวิ่งก็ได้อยู่แล้วแต่ว่างวดงวดนี้น่ะเพิ่นฝันว่า อันเพิ่นฝันเห็นงู
บ่
เออบ้านนี้ว่าไปฝันเห็นงูงูใหญ่เพิ่นว่า
อืม
สิไปนำคนมาเอาลงเพิ่นว่าสิมันขึ้นเฮียนน่ะนะ สิไปนำคนมาเอาลงเพิ่นว่ามันลงไปฮอดเฮียนเพิ่นแหงนขึ้นเฮียนชั้นสองอะนะ
อืม
แหงนขึ้นผัดแม่ผัดโยนงูลงมาศูนย์ให้แม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอ้า งูสิเป็นจั่งตัวว่า
เอาศูนย์อีก ศูนย์สิมาอีกแล้วนี่เบิ่งทรงเพิ่นว่า เอาศูนย์ให้แม่นะศูนย์ให้แม่ว่าซั่นก็ว่า
ศูนย์สี่บ่แม่หรือเก้า
จะ อืมเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักศูนย์สี่เด้อล่ะเจ้
บ่
ค่ะ
ศูนย์สี่เลขสิมาตัวเก่าบ่เลขเลขประจำพระองค์เดะ
อืมแต่ว่า อืมศูนย์หยังซะเด้ออันศูนย์เพิ่นว่า โอ้ยแล้วฝันเทื่อใดก็มีแต่ฝันตัวเดียวคือบ่ฝันสองตัวเด้อ
เออเจ้าของเป็นห้ากับตัวหนึ่งก็น่าสิศูนย์ห้านะ
อืม
เจ้าของเป็นห้าเจ้าของศูนย์
อืมๆ
แม่ก็สิเป็นนามผู้หญิงแม่นบ่
อืมแต่ว่าก็ซื้อ
แม่อยู่ชั้นสอง
อืมแต่ว่าก็ซื้อไว้แล้วอั่นนั่นแสนหนึ่งแล้ว
ก็ซื้อได้ตัวใดซื้อตัวใด
อืมแต่ ตัวนี้แล้วอันแต่ว่าก็มันมีแต่ว่าเลขสของอันนั้นมัน มันหกสี่กับหกห้า เลขประจำที่ซื้อประจำน่ะนะอันนี้อันนี้อันเคยให้เจ๊แดงอัน สองตัวที่ให้เจ๊แดงตะกี้นะ
อืม
ก็ซื้อหกหกสี่กับหกห้าแต่ว่าก็ซื้อไว้ประจำเลขสของอัน
หกสี่ติ
อืมหกสี่กับหกห้า
หกสี่กับหกห้า
อืม
เลขอาจารย์ไอติมพันสี่ห้าเด้อ
สี่ห้า
เพิ่นฟันสี่
อ่าอ่าอ่า
เออ
เอออันเขาเขาอยู่อันที่หานี่ก็มักอยู่
เพิ่นให้สี่สามสี่สี่สี่ห้า
อืมอืม แต่ว่ามันหลุดสองงวดแล้วเลขสของนะ
งวดก่อนเพิ่นเข้าอยู่หกสามสามหก
สาม
งวดนี้เพิ่นเน้นให้เน้นสี่สี่เพิ่นว่า
อืม
เก่านั่นเลขเจ้าของฝันนั่นล่ะมันแม่นอยู่น่ะ
อืมอืมแต่ว่าบ่ทิมเลขสของก็บ่ทิมมันเคยได้นำเลขสของเนาะ
เออ ศูนย์ห้าตัวหนึ่งซื้อแล้วบ่
ตัวใดก็เจ๊
เพิ่นก็เป็นห้าแม้เพิ่นศูนย์นะ
อืม
เพิ่นเป็นห้าเป็นหก
อืมอืม
เจ๊แดงฝันว่าเลขเห็นเลขอยู่ใบไม้นั่นศูนย์หกแต่เขาดับ ดับดับไสบุศูนย์หกนี่ เขาดับ
อืม
ดับก็สร้างเขาเจ้าว่าเลขมาหกข้างล่าง
<laughs> นี่เว้นก็สิแม่นความแหละเจ้ว่าตอนนั้นมันดับเลยดับเก่าเด้เนาะ
อืม แม่นแต่วันนี้เจ้ารับกินแปดเด้อเจ้ารับกินแปด
ที่เจว่าตอนนั้นมันก็แม่น เอ๊ะ ดับแปดบ่เจ้
แม่น เอาฝันเห็นงูเจ้าซื้อตัวใดแล้วเขาเจ้ารับกินแปด
ฮะ โอ้ อืมอืม
เอางวดนี้เพิ่นซื้อตัวใดที่เพิ่นซื้อไว้น่ะ
ที่เพิ่น
ที่โตที่โตซื้อไว้น่ะ
ที่ เออ ที่เพิ่นซื้อน่ะมีมีศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แล้วก็หกสี่หกห้า
ศูนย์สี่ หกสี่ หกห้า
ค่ะ อันเลขสของเด่นที่หกสี่กับหกห้านี่แต่ก็กลับเอามันมักมันมักถึกแต่ไต่อะนะไต่แล้วก็กลับพร้อม
หกห้ามันดับล่าง
อืม
หกห้าดับล่าง
บ่ถิ่มเออเลขสของนี่สิบ่ถิ่มดอกเพราะว่ามันเคยเคยได้อะนะแต่ว่ามันก็ถิ่มงวดหนึ่ง
ซื้อบน อืม
โอ้ยหันหันหันเอาทันตั้งแต่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าอิหยังอยู่อัน แต่แต่ที่แรกๆอะนะโอ้ยจะแม่นเอาบ่ทันยังวะ
อืม หกสี่แล้ว
อืมอันเมื่อวานเมื่อก่อนก็ไปไปเที่ยววัด อาจารย์ศิลาเด้เจ้
บ่
จ้ะ ไปอาจารย์วัดศิลาแล้วก็วัดวัดอัน
เออเลข
วัดปูเอียงก็
หกห้า
ใกล้ๆกันนะ
หกห้าดับล่างเด้อใกล้ๆกันกับวัดปู่เวินบ่
ค่ะ
หกห้าดับล่างเด้อซื้อบนได้
อัน ค่ะ โอ
ซื้อบน้
ค่ะค่ะ
เลขเขาปล่อยให้มาห้า ปล่อยให้มาห้า
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าดับล่าง ห้าหกหกห้าดับล่าง
โอ้ยเจ๊ อืม
ซื้อบนเลย ค่ะ มีสามตัวเท่านี้บอก
ค่ะ แล้วก็ติดเลขดังเขาเจ้าไว้อยู่หั่นเด้เจอันหก
สามตัว
หกหนึ่งหกกับอันนั้นดิ
หกหนึ่งหก
เลขดังเขาเจ้าว่างดิ
กับหยัง
กูกูระยองอะเด้
เออแมนหกหนึ่งหก
อืม อืมสิบหกสิบเก้านั่นแหล้ว
อืม
สิบเก้าบ่มีดอกว่าชื่อกันได้ ค่ะ ทางทางน้ำเจนั่นเต็มแล้วบ่
ฝันเห็นงูตีงูมันสิคือบ่ตีงูล่ะ
หึ งูเห่าพุ่นเด้งูตัวใหญ่พุ่นเด้
งูฝันเป็นหยังเป็นเจ็ดหรือสอง
โอ้ยงูก็หนึ่งแล้วข้อยคิดว่า
แม่นบ่
เอองูหยังบ่ได้เบิ่งในตำราที่เอาแต่อัน บ่ได้เบิ่งในตำรา
งูนี่มีแต่ตีใส่สองเด้
อืม
ใส่ใส่เจ็ดเด้เออ
งูสองบ่ เออหาเจแม่นเด้อ
ตีใส่เจ็ดใส่สอง ตีใส่เจ็ดใส่สองตลอดงูน่ะ
หาเจแม่น อืม
แต่ว่าลัทธิบ่คือกัน
แต่ว่าอาจารย์ ระวังว่าหันนี่อาจารย์ได้กัน อันนั้นติ โอ้ยผิดไปแต้มเดียว
อืม ก็ซื้อเลขดังนำเพิ่นละตีหนึ่งหกหกหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม หนึ่งสองมาแต่ไสสนวดก่อน
โอ้หนึ่งสองนั่นเอาเลขอาจารย์ อาจารย์ตุ๋ยบ่
อยู่ไส
อาจารย์อาจารย์ตุ๋ย
บ่
เออเพิ่นเพิ่นเว้าอยากออกแบบ กระเทยกระเทยนะ
งวดนี้ได้ตัวใดล่ะ
งวดนี้เพิ่นมาตัวใดน้อบ่แม่นหกบ่เจ้บ่แม่นหกกับสี่นี่ล่ะถ้าจำบ่ผิด
บ่ อืม
บ่หกกับสี่อยู่เด้แต่ว่าเออเอาเลขล็อกตะกองซะเด้อ
ศูนย์ห้าเลยสิบ่เอาเลยบ่ศูนย์ห้าที่เจ้าของศูนย์น่ะ
เด็ด อุ๊ยมันซื้อได้อยู่บ่เจ้
จักแล้วล่ะ
เออมันสิซื้อได้อยู่บ่มันบ่แม่นมันเต็มหมดแล้วบ่อั้นหมดแล้วบ่
จัก ศูนย์สี่เลขในหลวงเด้เก้าศูนย์สี่เลขรหัสเพิ่น
โอ
เคยถูก้เด้งวดก่อนนี้ก็ถูกซื้อเลขรหัสฟ้าซ้าย
อืมๆเนาะ
อืม
ถ้าไปวัดมื้อวานนี่ศูนย์ห้านี่บ่มีเลยแล้ว
บ่
กับอันเก้าห้านี่บ่มีเลย
จักเลยบ่ได้ใครซื้อเลขเดี๋ยวนี้ซื้อกะจอซื้อเอาเดี๋ยวนี้ ซื้อเลข
ลอตเตอรี่นี่บ่มีเลยอยู่วัดอาจารย์ศิลาน่ะ
บ่
ค่ะ
มันดังแม่นบ่
เขาบ่ไปคำชะโนดคำชะโนดก็สิบ่อันนั้นกันบ่
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เออเขาเจ้าบ่ได้บอกว่าได้ตัวใดงวดก่อนปู่บอกสามศูนย์มันออกสามหยังน้อ เขาเจ้าว่าโอ้มันออกสามหนึ่งเอองวดนั้นสามศูนย์บ่มีขายอยู่วัดไปหาเพิ่นมันออกสามหนึ่งงวดนั้น
อืม ได้ยินแต่เขาไม่ออกแล้วเพิ่นโซกันว่าความสูงเท่าใดเนาะเมตรหกสิบเท่าใดนี่ล่ะ เมตรหกสิบเจ็ดบ่หกสิบเจ็ดหรือหกสิบเก้านี่
บ่
ความสูงของอัน
อ๋อ อืม
เห็นแต่ไม่ออกเพิ่นเว้ากันว่า
ซื้อหลักหกข้างล่างมา เอา เสี่ยงดวงไปสั่นแล้วเนาะ
จ้ะจ้ะห้าถือเดี๋ยวเอาเลขแต่ก็บ่ถิ่มดอกมันบ่มีตัวเอาก็สิเอาเลขเจ้าของนี่เราไปเรื่อยๆค่ะ
จ้ะ โอเค ศูนย์สี่ศูนย์หกหกห้าเนาะ
ค่ะ
หกห้าโอเค เอารวยๆปังๆงวดหน้าขอให้ถูกขอให้ถูก
ค่ะ ค่ะคือกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เอา ช่างฝันแม่นเพิ่นเป็นช่าง เคยเคยลงคลิปเพิ่นแล้วเนาะค่ะงวดก่อนนี่เนาะถูกได้เป็นแสนหลายแสน ซื้อหลักแสน สองงวดแล้ว ได้หลักหมื่นแต่ก็ได้แตทุนคือกันล่ะผู้ใดก็ได้เนาะ เอา ฝากกดไลค์เอาเบิ่งตัวเลขกันตัวเลขเพิ่นซื้อเนาะค่ะเนาะ ศูนย์สี่ศูนย์หก หกห้าฝันเห็นงูแม่จับงูมา วี่ใส่ เพิ่นสิตีใส่เป็นตัวใดเพิ่นว่าเพิ่นศูนย์ให้แม่ว่าซั่นน่ะ คือสิเป็นศูนย์สี่ บ่ศูนย์เจ็ดบ่งูน่ะ หึ งูบ่เป็นเจ็ดบ่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตีหลายๆอย่างเด้ นะคะเอา สั่งซื้อครีมมาค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ศูนย์เก้าสองแปดเก้าสองห้าหกแปดชุดละพันสามร้อยบาท ตัวนี้หมดโปรนะคะ จะหมดโปรแล้วนะคะลดลดราคาน่ะนะ สี่ร้อยห้าสิบใกล้จะหมดโปรแล้วเด้อฝากซื้อกันเข้ามาเร็วไวค่ะ หมดโปรแล้วหมดเลยเนาะค่ะเนาะ อาหารเสริมบำรุงสายตาแล้วก็แคลเซียมแคแม็ก ช่วงนี้บ่ทันเบิดโปรเฝ้าซื้อคันเข้ามาค่ะ หมดโปรแล้วจะได้ในราคาห้าร้อยหมดทุกอย่างนะคะ เจ๊แดงก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะที่ติดตามจนจบเนาะ ขอให้ด้วยด้วยถูกหวยนำกันอยู่ดีมีแห้ง แข็งแรงอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขกันทุก คนนะคะสวัสดีค่ะ